ยังจำถนนเส้นเดิมที่พาฉันเดินจากมาไกล ยังจำทุกคำที่ฉันเคยบอกทุกคนที่บ้านไว้ว่าวันหนึ่งจะกลับ
ใครนะฮะ เอ่อ โหนโหนทุกคนที่
มาแล้วจ้า
ที่เป่านี่มันทำหรือเปล่าไม่ใช่
โอ้โห เร็วเร็ว เร็วมาก ตึงแล้วผ่อน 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 ระวัง save ด้วยค่ะ save ด้วยค่ะ save ด้วยค่ะ save ด้วย save ด้วย save ด้วย เยี่ยม โอ้ยใจหายใจคว่ำ <laughs> โอ้ย
เอ๊ะ คนเลี้ยงม้า